Bass in your face. What the hell is going on down there?
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าสุชีวิตติดทะเลนะคะ ไปกันค่ะท่านผู้ชม ลุยลงเลกันเลยวันนี้ อากาศดีมาก ตอนนี้พี่เขาเริ่มปล่อยอวนเลยนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เขาปล่อยอวนไปจนครบรอบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพี่เขาจะได้ปลาอะไร รอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม พี่เขาก็บรรจบอวนมาหากันแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามพี่เขากันค่ะ เห็นมีปลาดิ้นอยู่ข้างหน้านะ ไม่รู้ปลาอะไร นี่ ไอ้บอก โอ้ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ ได้แล้วนะคะ ฮ่า ผู้สูชอบมากเลยอ่ะ รักในวิถีบ้านเกิดนะคะท่านผู้ชมก็เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านของคนปากน้ำประแสนะคะเราก็จะหาอยู่หากินกันแบบนี้เป็นประจำนะคะท่านผู้ชม โอ้ แวะมาเยี่ยมเยือนพวกเราชาวปากน้ำประแสได้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม อ๋อ ตัวกำลังสวย ห่อละ เดี๋ยวเราไปแกะบนฝั่งกันนะคะ ลุ้นกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะเขาชี้ให้ดูข้างหน้า เดี๋ยวป้าสุจะค่อยๆเดินเลาะไปนะ นี่ ติดเต็มเลยเป็นปลาหลังเขียวนะคะท่านผู้ชม สวย ตามต่อเลยค่ะ นี่มาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวขอจับให้ท่านผู้ชมดูหน่อยไม่เปิดตีน ปั๊บนี่นะคะ ยกสูงไม่ได้นะเดี๋ยวตีนอวนนะก็เปิด <laughs> นี่นะคะจบการล้อมแล้วนะคะท่านผู้ชม เราไม่รู้หรอกนะคะว่าเราจะได้มากหรือได้น้อย ก็อยู่ที่ธรรมชาติจะจัดสรรนะคะ ถ้าโดนฝูงปลานี่ก็คือปลดกันไม่หวัดไม่ไหวแต่ถ้าไม่โดนจริงๆเราก็จะลงใหม่กันอีกนะคะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะท่านผู้ชม การหาอยู่หากินแบบพื้นบ้านหาปลาแบบบ้านๆ นี่มัดรวบตึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นบนฝั่งกันค่ะท่านผู้ชม มัดรวบตึง นี่เดี๋ยวประสูตรจับกระมังให้พี่เขา รวบขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชม โอ้ เห็นพอประมาณนะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ใช้ได้เลยว้าว วู้ เน่ไอ้บอกมี ไปค่ะ ไปแกะปลาบนฝั่งกัน วันนี้อากาศดี คลื่นไม่แรงคลื่นใต้น้ำก็ไม่มีระดับน้ำแค่หัวเข่า ลันลา <laughs> ไปอ่ะ เห็นฝั่งไกลๆไหม ไปแกะปลาบนฝั่งกัน มาเดี๋ยวพี่สุจะพามาดูนี่พี่เขาลงเป็นรอบแรกนะคะ แน่ วันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ปลากระบอกหางฟ้าเข้าเนาะ นี่ ที่อวนก็ยังมีนะคะ นี่ เห็นไหมคะ โอ้ นะ เราก็จะหาอยู่หากินกันแบบนี้นะคะท่านผู้ชม กับการลงอวน ลากอวนหาปลาทะเลเฮ้เห็นตกอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งสวย เดี๋ยวหยิบให้ดู โอ้ ไซส์กำลังดีเลยนะคะท่านผู้ชม โอ้โห นี่ตรงนี้ก็มี โอ้ตรงนี้ตัวสวย เดี๋ยวเราจะตามพี่เขาลงรอบสอง รอพี่เขาแกะอวน นี่รอบเดียวนะคะท่านผู้ชม นี่เพิ่งจะรอบแรกนะคะ ปลาหลังเขียวแล้วก็ปลากระบอก นี่แล้วก็ปลาเห็ดโคนตัวสวยมาก เราก็จะหาอยู่หากินกันแบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านของคนปากน้ำประแสนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากน้ำประแสนะคะท่านผู้ชม ป้าสุก็จะพามาชมวิถีชีวิตแบบนี้เป็นประจำนะคะ ได้มากเราก็จะแบ่งไปขาย ถ้าได้น้อยเราก็จะทานกันในครัวเรือนนะคะท่านผู้ชม และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปกับพี่เขาค่ะ พี่คะ ลาท่านผู้ชมหน่อยค่ะ บ๊ายบาย เย้ ขอบคุณมากค่ะ